เอาลูกชิ้นหมู
เฮ้ยมาหยด
คืนก่อนผมนั่งคุยกับนายไก่
อะไรติดคอ
วานเนี่ย
อุตส่าห์แอบแล้วยังมาล่าอีก
ข้าวต้มครับร้อนๆมาที่หลังนี้เป็นน้ำนะ
ที่ไหนที่ไหนก็อร่อยทั้งนั้น อาหารของเรา ปีหน้าพบกันใหม่ครับ แต่ยังไม่บอกขออุบไว้ก่อนว่าที่ไหน
ลอลิง ระบบบิน
โอ้ก็รวยเลยเนี่ย
อ่าใช่มีแต่บินทั้งนั้นอ่ะ
เก็บอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างเดียวเลย
มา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 ต้องต้องต้อง รอยหน่อยกำลังต้มหม้อนึงรอยหน่อย รอแป๊บนึงกำลังต้มหม้อนะครับ
ข้าวต้มหมด
ไม่หมด เยอะแยะ
นี่ข้าวต้มหมู
ครับใครที่กินแล้วออกมานะครับอย่าเข้าไปสองรอบนะครับ
เติมน้ำปลาเติมน้ำปลา
น้ำซุปไม่มีเหรอ
เอาเร็วๆข้าวต้มหมด
ปิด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 เนี่ยปิดด้วย แล้วมีถั่วดำเลี้ยงด้วยครับ ถ้าใครไม่กินถั่วดำโดนถั่วดำ
ใส่เหรอ
เปล่าค่ะเขามาให้เสริม
อะไรข้าวต้มเหรอ
ของเงียบพอไหมอ่ะ
I don't wanna forget you อ่าข้าวต้มครับข้าวต้มร้อนๆครับ อาซิโร่เรียกีมาช้าข้าวต้มจะหมดนะครับเหลือแต่น้ำข้าวต้มร้อนๆครับ ข้าวต้มกุ้งนะครับทานแล้วปวดหลังครับ มาช้าก็ไม่ปวดนะครับเพราะว่ามีแต่น้ำ
นี่ไม่ใช่ถั่วดำล่ะ
ก็หมดแล้วฟรีไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ค่ะ ก็จะอร่อย
ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือแต่ข้าวครับน้ำหมดแล้ว เครื่องไฟข้าวต้มก่อน
น้องเราก็บอกได้ไง
ไม่ออกมาจะเรียกก็ไม่กล้าเรียก
พักสายตาเถิดนะค ดี กลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน
เสร็จแล้วก็เดินทางท่องเที่ยว ตามสถานที่รอบบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ พร้อมถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน ทิ้งความประทับใจไว้เบื้องหลัง และหวังกันไว้ว่าเมื่อถึงเวลาพวกเราก็จะกลับมาพบกันอีกอย่างแน่นอน
มีน้ำตกด้วยเหรอ
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้
ไม่ไปมีอะไรตรงนี้มันเป็น
มันยอดก้อนหินเลย
ขอสักรูปได้ไหมพี่เขาขอสักรูปหนึ่ง
มีความสุขในการ มีความสุขในการ ปีนไปเลยเร็ว ปีนไปเลย ตกลงมาเจ็บนิดหน่อยเองปีนไป
หลานบอกพ่อแม่ไวๆจะได้มีคนปฏิบัติ
ปีนไปเลย
คนใหญ่แล้ว อะไรนะคนใหญ่แล้ว
หวงไก่มันกินใหญ่เลย
ตัวเมื่อคืนหายไปไหน ทำไมต้องวิ่งหนีจู๊ดอย่างเงี้ยน่ะ
กลัวเหรอ
แล้วเมื่อคืนเห็นมันหลอกตรงตอนที่ดูหนังในเต็นท์อ่ะเขากลัวแบบ
พูดเลยตรงแนวเข้าเต็นท์เลยมุด
ไอปีนั้นจริงอ่ะที่ไหน
ปีนั้นอีก
พ่อไม่เอา กลัวพ่อ
เออให้น้องใส่นอนเหมือน
ไม่ปีปีปีก่อน
ไม่กลับบ้านเหรอ ไม่คิดจะกลับบ้านกันเลยเหรอ ฮะ กลับบ้าน
สามวันเรียกรถทัวร์กลับไป
หนูอยากกลับบ้าน
ดิ้นก่อนดิ้นก่อนดิ้น
ดิ้นนี่ดิ้นนี่
หลัง
กรี๊ดหน่อย
ลุงกินอารมณ์ไม่กินหน่อยเร็ว
มาใกล้ๆเขาเนี่ยของนี้เขาเป็นของกิน
เดี๋ยวระบาย เดี๋ยวเบรกลม
แต่นี่
ลูกด้วยพ่อด้วย
ลูกด้วยคุณพ่อด้วย
แม่ก็อยากกลับก็ให้ขึ้นรถกระแทกสกายแลบ
แปะวีอ่ะ เฉาก๊วยอ่ะ
เฉาก๊วยอ่ะเอาที่เอาเอาหมามาด้วยเฉาก๊วยอ่ะ
ไอ้เฉาก๊วยไม่ใช่ไหม
อ๋อ แม่หวยอะไรนั่นเหรอเออ ไปพ่อกลับรถ
ใส่น้ำ
พูดตรงนี้ทะเลสดแท้ๆเลย
มดเตย อร่อยไหมคะ
วัดเขาโต ติดคิ้ว
ลงทีม
แต่ตาลง บนนะตอนเนี้ยรถก็ทิ้งอะไรก็ทิ้งแพ็คเองหมด
เฮ้ยมันกักเลยเว้ยไม่ให้ออก
ไอ้ตัวที่หาย
มันมาที่หลังมันมามันมาที่หลังมันกักเลยไม่ให้ออก
บอกไอ้ตัวที่หายคิดเอาว่าตัวอะไร
เออคือตัวอะไร
ก็สงสัยว่าเออยาง
ที่หายคือตัวอะไร
สีดำไม่บอกแรกสีขาว
ถั่วอร่อย ถั่วอร่อย
สกอ
หลังรถมา
ไอ้คนละล้าน
สนใจบ้างนะ
สองเมืองนนท์
เนี่ย มันน่าสนใจมั้งนะของเถิงก็แพ็คเพิ่มเก็บมั่ง หรือทำไมก็เปลี่ยนเป็น power
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
power
ร้อน
คันรถพ่วง
แป๊บเดียวพอพาไปดูก่อน
พ่วงลาก
แหมอุตส่าห์มาทั้งที จะไม่ขึ้นเลยไง
ร้อนจริงๆไข่ปิ้งนะไข่ปิ้ง
ซื้อไข่ไปแล้ว เท่าไหร่
ถ้าเธอเหนื่อยนะ หยุดพักเสียก่อนล้มตัวลงนอนแนบตักฉันนี้จะหนาวจะร้อนจะคอยพัดวีหลับฝันถึงสิ่งดี หลีกหนีสิ่งเลว แม้เธอปวดร้าวก็ขอเพียงสู้ ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอมิแน่นายหากเธออยากถามว่าฉัน คือใคร ฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องชน หากเธออยากถามว่าฉัน คือใคร ฉันคือหัวใจ ศรัทธา ของพ้องชน